ให้เพิ่นซื้อครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับได้เวลาเช็คเสียงเช็ค sound นะครับ
มันก็จะอันเดียวกันตัว
เมื่อนี้บัตรหน้างานเท่าไหร่แม่
สดๆตอนนี้เขาอยู่บ้านหนองแสนครับตำบลหนองแสน
บัตรราคาหนึ่งร้อยบาท บัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเดี๋ยว
อำเภอ
อะไรนะ
หนึ่งร้อยบาท
ไม่เมื่อกี้เท่าไหร่
วาปีปทุมครับจังหวัดมหาสารคามครับ
ปกติแล้วอุ้งอิงก้อนละ
ร้อยเดียว
สามสิบแปดบาทหกก้อนเป็นเท่าไหร่พี่หมอนอิง
เป็นหกก้อนจ้า
โอ้
ถูกต้อง
ถูกต้อง
เปลี่ยนจักบาทที่พ่อถาม
เอื้อยกับน้องเดี๋ยวพ่อๆกัน
สองร้อยเท่าไหร่อ่ะ
มันกวนมันกวน
เออเอื้อยกับน้องเดี๋ยวพ่อๆกัน
โอ้ยพ่ออีกแล้ว
ไม่
อันอันมาไม่ไม่ตัวทั้งใจเนี่ยก็ดังอีกแล้ว
พ่อแล้วอีกแล้ว
เออ
เพิ่มอีกเพื่อนนี้
โอ้โหมาอีกแล้วนักร้องไหม
พ่อมด
พี่มอส ตัวล่างยังไม่ดัง
พี่มากกันนะ
ปกติเซ็ตนี้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบบาทนะครับอยู่หน้างานแต่วันนี้นะครับหกก้อนใหญ่บวกอีกสามก้อนน้อยมีห้าสิบคนห้าสิบชุดห้าสิบท่านเพียงแต่ท่านเดินไปซื้อบัตรหรือพี่น้องมีบัตรแล้วย่างไปเดบัตรให้กับทางบูธงานของเขาเบิง
สองร้อย ครับ จำนวนจำกัด ครับ
นะครับแล้วเพิ่มเงินอีกเพียงหนึ่งร้อยบาท
ครับ
เออ
สรุปแล้วคือเบิงหมอลำสองร้อยบาทได้สบู่ไปใช้อีกหกก้อน
หกก้อนบวกอีกสามก้อนหน่อย
บวกอีกสามก้อนหน่อยเป็นเก้าก้อน
เป็นเก้าก้อนนะครับ
โอ้บาท
เซตนี้ไม่ได้มีทุกวัน
ไม่ได้มีทุกวัน
จังมือมาบันสะโกกกะอันนั้นมาสามก้อน
ครับมาสามก้อน
นะครับสามก้อนลอยแต่วันนี้หกก้อนบวกอีกสามก้อนลอยเก้าก้อนลอยเดียว
ครับ ร้อยเดียว
ไม่บ่ดัง
เออท่านท่านซื้อบัตรนะครับหน้างานแล้วถือบัตรไปโชว์
ไม่บ่ดังที่นั่น
ถือบัตรไปโชว์เพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
เพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยบาท
บ่แม่นทานเบิดบ่
เอาตอนนี้ ไม่ไม่ของสุดใจไม่ดังไม่ของสุดใจครับไม่ดัง
เอาที่สุดใจไหมยังไม่ดังใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังหาให้กำลังหาให้
อ่ะเดี๋ยวเรากำลังหาจุนให้อยู่นะพี่นะนะครับเออส่วนพี่น้องที่อยู่ภายในเขามาหอนมาถึงแล้วก็ต้องห่วงครับ
ครับ
แจกคือเอาแบบที่เหนียวมาหอนเขาก็แจกเลยพอดีเอาคำว่าร้องเพลงก่อนเพื่อนเดี๋ยวให้ไดมอนด์ร้องต่อ
แจกคือเก่า อ่า
นะ
เอางี้แม่มาเอาที่ไหนห้องมาแจกมาที่นี่
รอรับ
ธนดลขอพระท่านได้กินสมอยู่ขอยเลยเป็นเงี้ยวเงี้ยวจะในดอกมือนี้
ครับมีจากการกิจกรรมดีๆครับจากผู้สนับสนุนครับสบู่สมุนไพรอิงออน
สู้ๆเด้อพ่ออีหลายืนเป็นกำลังใจให้
ว่าง่ายเนาะ
เอาเอาของไอเอาของไดมอนด์ก่อนกันเลยครับว่าเปิ้นฝ่าแต่งหนาวสัน
เออเอาไดมอนด์ก่อน บอกสู่ๆพ่อเป็นกำลังใจให้พนาบานไหม สำหรับท่านที่ยังไม่เข้ามานะครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่ธนดลไปเอาเครื่องดื่มโสมโอทีเดี๋ยวเจ้านายแจกให้พี่น้องเฮาเออพี่น้องมาหอดมาถึงกันก่อนเรามิตาเอากับเอาส่วนพี่น้องที่อยู่ภายนอกกันเพิ่นซ่าอยู่กับบ่มีแนวใดเด้เหมือนก่อนได้ของแจกของแถมเฮา
เออ พี่น้องที่อยู่ภายในบ้านเสร็จสับจากกินข้าวกินปลาเป็นที่เรียบร้อย
ใช่
คืนนี้จูงมือบุตรฉุดมือหลานประสานมือแฟน
ได้ยินเพิ่นว่ารถแห่หลายคันบอกว่าแม่นเหย้ารถแห่เบิดละบ่แม่
เพิ่นไปอาบน้ำอยู่
หมอลำวงใหญ่ยังมีอยู่เด้อจ้า
เออ
จ้างกับว่าเน่า
มาเบิ่งหลาซะก่อนเด้อจังไปนอน
เออ ตอนนี้ลาออกมาหาพี่น้องแล้ว
บ่ได้ยินว่ารถแห่หลายคัน
เออ รถแห่หลาย
ย่านแม่เพิ่นเมื่อย
เออหลายกับสู่บ้านพ่อเมื่อวานนี่
นั่นบ้านใดอีกไปจังหวัดใดกับบ้านพ่อหมองนั่นหมองนี่อยู่
อันนี้บ้านอีหลีลูกบ้านอีหลีเมื่อวานนี่เช็คเรียบร้อยรถแห่ยี่สิบหกคัน รถเครื่องเสียงอีกสนั่นปั้นพื้นอยู่
ฝาก
งานนี้ยัง
จะจะมันหลายคักเลย
บ้านพ่อบ้านไหนแน่
อยู่คำมวงจ้า
เออ
ว่า
อยู่คำมวงอยู่
อ่าแถวอุบลล่ะ
อันทั้งของอุบลนั่นอีกบ้านหนึ่ง <laughs> คือว่าถามไปให้มันเหมิด
คันว่ามีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดนี่ก็สิเจ็ดสิบเจ็ดอำเภอละมั้งส่ง
เอาเอาสามสิบพอบ่ต้องเอาฮอดเจ็ดสิบเจ็ดดอก ถ้าว่าไปยามบ้านละคนคนละบ้านละบ้านลูกหลานเขาก็สิฝากค่าน้ำมันรถมาเนาะ
สาธุ
ก็สิพูดละห้าร้อยห้าร้อยเดือนหนึ่งก็สิได้หลายบาทอยู่เด้
เนาะตะเวนยามแม่นบ่
ว้าย แม่น เดือนหนึ่งหมื่นกว่าบาทสองหมื่นกว่าบาทนี่เอาแม่ แล้วก็ขาดข้าราชการบำนาญก็เออพอยี่หลอดแล้วขึ้นการไกลอีหลีวะ
นี่
แต่ว่าหมอหมอเนี่ยก็เฮ็ดไว้คือกันนี่นี่
หมดก็เฮ็ดได้ดี
เออเฮ็ดคือกัน
เฮ็ดคือกัน
เอาหมด หมดก็เคยเฮ็ดอยู่แม่นบ่
อ่า ไอ้ไอ้ว่าเรื่องหยังกันเนี่ย
เออน่ะ
<laughs>
อะไรน้ำน้ำล้นน่ะ
เนี่ย
เอาพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกเด้อครับเดินทางมาถึงแล้วอย่าโอเวลังเลใจ
อ่า
ครับมื้อนี้งานประเพณีบุญบั้งไฟ
อ่า
พี่น้องทั้งหนองแสนครับพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลครับการแสดงของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องมาฮอดแล้วก็อย่าโอเอลังเลใจสิ่งสำคัญที่สุดคือวันนี้ผู้ให้การสนับสนุนสบู่สมุนไพรอิงออนครับ
โสมโอที
โสมโอที ครับผม สบู่สมุนไพรอิงออน ซื้อบัตรหนึ่งร้อยบาทเพิ่มเงินอีกหนึ่งร้อยบาทได้สบู่เก้าก้อน คุ้มเลย
โอ้ย
ปะโทใส่ถุงไพ่คุณตีมา
ไปยกบุญมาเลยไป
เออยกบุญมาหลดไป <laughs> หมอนอิงวันนี้ไม่ได้เอากระเป๋ากางเกงมาด้วยเหรอลูก
พ่ออะไรอยากได้พลังบุญ
ไปใส่เมื่อคืนนี้
อยากได้พลังบุญใช่ไหม
โลโลโล ทดสอบทดสอบเสียง
โอ้ย มาคือหอกระจายเข้าพยาบาลแต่โลโลโลกันนี่แม่ ขออนุญาตเช็คลายดนตรี เอาพี่น้องอยู่ภายในบ้านได้ยินกระแสเสียงแล้วก็ ตรงมา สั่งสรรค์ความมวลซื กัน
ไดมอนด์ที่ไกสวัสดีครับ เพิ่นเอิญอาจารย์แต่บ่มีปริญญา วุฒิการศึกษา ผมมันแค่เพียงปสี่ ดีดพิณสามสายในความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ผ้าป่าเพิ่นได้จ้างวานสมไทยบ้านเพิ่นเอิญหมอพิณเขายุง ฟอนอาป่าดงซอยการสืบต้อยทองต่อพิณสามสายเป็นลายลำเพิ่นลำลองพ่อแม่พี่น้องมวนกันงานบุญบ้านเฮา เมาข้างบ้านเพิ่นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเพิ่นขอทำนองขอนแก่นสุมพอห่างขอยาวลายสุดเสน่ห์ส่วนเมียหมอแคนเพิ่นขอลายเสื้อบาง ไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวมาได้นั่งอยู่ใต้โฮม ได้ยินเล่าจมมาอยากแต่งงาน ไออยากสิถามมีแฟนแล้วบ่ปอปอ
ส่งกันสิเฮียเขาส่ง
เอาฮันนี่ฟังทะลาฟังเสียงพินยาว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 กับการกับข่าวคนอายุบ้านตอนนี้สองทางน้องนางก็เหลือแก่เต็มหน้าฟังเสียงโอกาสสีแซวหมอ ลาให้น้องบ่หักไปนั้นไปนั้นละความสั้นหัวเก่าทั้งบ่เจ้าเก่าทั้งเก่าหางยีเกี่ยวกับมีสากรได้ทำเบิดยำลำจำได้สิกรรมไปซอยน้อง แคนบอกท้องฟ้ามืดมนคำรามก็เริ่มคิดนำเขาดอตากอยู่เต็มหน้า ถ้าก่อนเด้ออายแห่บุญพาป่าแล้วสิสอนยายสากับหมอแคนมาหอบฟอนซอยกัน
เอ้ยผิวอะไรวะ ไล่สดได้ป่ะ
หอดใจเราละ พอใจแล้วล่ะครับ อันอันท่อนอันโอฮะโอฮะโอฮะโอเป็นเสิร์ฟบังไฟครับ
มาเลยลูกมาเลยมาเลยมาเลยลูกมาเลยลูก ลูกลูกมาเลยลูก ลูกพ่อมอด
เปิดเอินอาจารย์แต่บ่มีปริญญาวุฒิการศึกษาผมมันแค่เพียงป สี่ดีดพิณสามสายความสามารถที่มี งานบุญเดือนสี่ผ้าป่ามาได้จ้างบานสูงให้บานเพิ่นเอินหมอพินเขายุง ก่อนอาป่าลุงซอยกันซื้อต้อยทองหมอพินสามสายเป็นลายลำเพลินลำลองพ่อแม่พี่น้องมวนกันนะบุญบ้านเฮา
โอ้ แม่ค้าใส่เสียงามไหมแม่ค้าไหม
บ่าวข้างบ้านเป็นว่าขอลายลำลองสาวบัวทองเป็นขอทำนองขอนแก่นสูงพอห่างขอยาวลายสุดเสน่ห์ส่วนเมียหมอแคนเป็นขอลายเสิร์ฟ บัง ไฟ โอฮะโอฮะโอฮะโอ โอฮะโอฮะโอฮะโอ สาวมาไหนนั่งอยู่ใต้หง ได้ยินเล่าจมว่าอยากแต่งงาน ไออยากสิข้านเราไปเบิ่งไกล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  เอาฮันนี่ฟังทนาฟังเสียงพินยาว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 แก้มขาวขาวผู้ถ่ายอยู่บ้านป่านนี้สองทั้งนวลละห้างผู้เหลืองแกนเต็มหน้าฟังเสียงนกกาเสียเสียงหัวหองแม่หัวน้องเขาห้ามไปนั้นไปนั้นละความสั้นหัวเก่าทั้งป้อนจับดาวทั้งเขาหางอีเกี้ยวทาพีสากรได้คำเบิดยามลำน้ำได้สิครับไผ่ซอยนอ แงนมองท้องฟ้ามืดมนคำรามก็เริ่มคิดนำเขาดอตากอยู่เต็มหน้า ถ้าก่อนเด้อถ้าอายเฮมพาปาแล้วสิส่วนยายสากับหมอแคนมาหอบฟอนซอยกัน
โอเคครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับ